สี่ห้าปี
เหรอ แกอายุมาเท่าไหร่พี่ โดน โดนโดน
เอาเอา
สับ สับ
เอา
สับอืมสเต็ปรู้ว่ะ ปลาป่าลำแซะมาถึงแล้ว อืม
สั่งกัน
ไม่ต้องตักก็ได้พี่
ยกเลย ระวังนะลองถูกปากอีก ตัวนั้นแหละแต่ที่พี่เห็นนั่นแหละ
น่าจะใช่
ถ่ายเองจับเองเลยนะ ลงเองเลย
ตัวแรก นี่ครับปลาป่าลำแซะ